พลอย ชิดจันทร์เคลื่อนไหว หลังถูกโยงเป็นดาราสาวติดหนี้เป็นพันล้าน ชาวเน็ตเข้าไปถามตรงๆ เป็นหนี้จริงหรือเปล่า กลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจมาก หลังมีข่าวลือ ดาราสาวใช้ชีวิตหรู แต่เบื้องหลังพบว่าติดหนี้ธนาคารกว่าพันล้าน ซึ่งหนึ่งในชื่อนักแสดงสาวที่โดนพุ่งเป้า และจับตามองก็คือ พลอย ชิดจันทร์ คุณแม่ลูกสี่ ขวัญใจแฟนๆ หลายๆ คน และหลังจากมีข่าวออกมา พลอยโดนพุ่งเป้าอย่างหนัก เจ้าตัวยังไม่ได้มีการออกมาชี้แจงใดๆ เพียงแต่ในอินสตาแกรมมีการโพสต์ภาพลูกๆทั้ง 4 คน พร้อมกับแคปชั่นว่า True และอีโมจิรูปหัวใจ ทำให้มีแฟนๆ และชาวโซเชียลเข้าไปกดไลค์และแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย แต่ก็มีชาวเน็ตบางคนที่เข้าไปถามไถ่เรื่องข่าวที่ออกมา เช่น เข้าไปคอมเมนต์ถามพลอยว่า ที่เขาลือกันว่าบริษัทพี่พลอยมีหนี้เป็นพันล้านไม่จริงหรอกเนาะ พี่พลอยมีหนี้เป็นพันล้านจะเป็นแบบนั้นได้ยังไง ที่บอกค้างจ่ายเกิน 90 วัน พี่พลอยออกมาฟาดสยบข่าวลือเลยครับ แต่สุดท้ายแล้ว เรื่องราวจะเป็นอย่างไร คนในข่าวจะใช่พลอยหรือไม่ ต้องติดตามกันต่อไป เพราะตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนออกมาแต่อย่างใด เพื่อไม่เป็นการพลาดคลิปเด็ดๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ